คลิปนี้มีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ โอ้ น่ารักจังเลยอะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากันอีกแล้วนะคะ กับแมปที่มีชื่อว่า Spray Paint นะคะ ตามที่ทุกคนเรียกร้องกันมานะคะว่าอยากให้เราวาดคนในเซิร์ฟอีก วันนี้นะคะก็เลยจะมาจัดให้เลยแต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนสถานที่นิดหน่อยไม่ใช่สิ เราเปลี่ยนอุปกรณ์นิดหน่อยนะคะ ก็คือเราย้ายมาวาดใน iPad แทนนะคะ มันจะได้สะดวก <laughs> แล้วทำไมทำไมห้องนี้คนวาดรูปอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มหากันเลยดีกว่านะคะว่ามีใครที่ยืนนิ่งๆบ้างเราจะได้ไปวาดเขานะคะ มีไหมอ่ามีตรงนี้ผู้หญิงสองท่านนะคะ อันนี้ออกจะวาดยากไปนิดนึง งั้นเราขอวาดคนนี้แทนแล้วกันนะแต่เขาอยู่ไม่ค่อยนิ่งเลยอะไปหาคนอื่นก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวหาเจอกลับมาบอกวิคนนี้น่ารักจังเลย เราตามเขาไปดีกว่าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอเขาวาดรูปนะคะ เออ เมื่อไหร่เขาจะหยุดเดินเนี่ยเราต่อตามเดินเขาไปเรื่อยๆค่ะ เฮ้ยสาวน้อยตรงนั้นน่ะหยุดก่อนสาวน้อยเราจะพิมพ์ถามเขาเอ้าอ่าคนนี้ก็ได้คนข้างหน้าเราเนี่ยอ่าคนนี้นะคะวาดได้น่าจะง่ายนะคะ โอเคเขาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวาดเขาตรงนี้ละกันค่ะ โอเคมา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 เริ่มเลยมาสาวน้อยจะเริ่มวาดแล้วนะ เย้ก็เสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งคน เย้ได้แล้วนะคะหนึ่งคนของเรา เนื่องจากว่า ความจำใน iPad มันเต็มนะคะ อาจจะต้องเปิดในนี้แทน ซึ่งในนี้ก็ได้อยู่อ่ะอ่ะสิบนาทีในการวาดรูปคนนี้มามามาเริ่มเริ่มเริ่มไอ้นมไอ้นมแกหายไปไหนกลับมาก่อน เอ้าไอ้นมตามมาสิแกให้ฉันวาดไหมเนี่ยไอ้นมไอ้นมกลับมาฉันวาดแกตรงนี้ อ่ะ พอจำได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราวาดเขาเลยก่อนที่มันจะไม่ทันสิบนาทีของฉัน ไอ้หนุ่มอย่าเพิ่งหนีไปไหน แกมาอยู่กับฉันก่อน จะวาดแกตรงนี้ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ รู้ไหมการวาดมุมต่ำแบบนี้เป็นอะไรที่ยากมาก ตัวฉันแม่งก็แอ๊กแอ๊กแอ๊กไปมา เย้เสร็จแล้ว คนสุดท้ายแล้วนะคะ แต่โอ้ยคนนี้เขาขอให้เราวาดให้นะชื่อโซเฟีย โอเคเขาก็ได้ค่ะ โอเคโซเฟียนะ คนต่อไปนะคะ เป็นโซเฟียละกันมานี่มาโซเฟียตามตามแม่มาเร็วโซเฟียตามมาตามมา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 ตรงนี้โซเฟียมาตรงนี้มาอ่าโซเฟียมาอ่าเดี๋ยวจองกำแพงนี้ให้เลยมาค่ะ เราก็ต้องต่อกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเราขออันนี้ก่อนเริ่มไหมเริ่มไหมอุ๊ยโซเฟียให้ความร่วมมือดีจังเลยน่ารักมาก โอเคค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ คนสุดท้ายของวันนี้ ก็เป็นรูปน้องโซเฟียคนนี้เนี่ยแหละ หมดแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวพาไปทัวร์ทุกรูปก่อน อันนี้ก็อ่ะรูปน้องโซเฟียคนสุดท้ายนะคะ อ่ะเรา thank you เขาก่อน ก็นี่ค่ะ อันนี้เป็นหนุ่มคนที่สองของเรานะคะ แล้วก็คนแรกของเราที่เราวาดชื่ออะไรนะลืมอะชื่อยาวมากอะเจจำไม่ได้อะเจมส์อ่าเจมส์ชาชาเรสเหรอ คนนี้คือคนแรกนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ถ้าอยากให้ทำ อี พี สาม ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย